ผู้หญิงที่มีความ classy หรือ elegant woman เนี่ย คืออะไร แล้วคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ย สามารถเป็นได้ไหม เราสามารถพัฒนาไปถึงขั้นที่เรียกว่า classy woman ได้ไหม เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้หญิง classy กันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ สวัสดีนะสำหรับใครที่ดูเป็นประจำอยู่แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเป็นผู้หญิง classy ผู้หญิงที่มีความเป็น elegant เนี่ยเขามีลักษณะนิสัยยังไง แล้วความ elegant เนี่ยมันหมายความว่ายังไง ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่า classy หรือ elegant ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องเป็นผู้หญิงที่รวยเป็นราชนิกูล หรือมีเงินเยอะๆ หรือใช้ของแพงๆ หรูหราอย่างเดียว ข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้มาจากเว็บไซต์ Gorgeous Life Blog ของคุณวิกตอเรียเนาะ ซึ่งแพรคิดว่าเขาเขียนได้ดีเกี่ยวกับ Classy woman เดี๋ยวจะเอามาแชร์กันค่ะ ความหมายของ elegance เนี่ยคืออะไร ในเว็บไซต์นี้เนี่ยคุณวิกตอเรียเขียนไว้ว่า elegant woman เนี่ยจะต้องมีความ graceful graceful คืออะไร มีความชะมดชะมอย ความอ่อนหวาน เป็นความสง่างาม ความอรชร ความผู้หญิง อันนี้คือความ graceful นะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เขาเป็น elegant woman เขาจะมีกิริยามารยาท มีความชะมดชะม้อย มีความงดงามสง่างามในตัวของเขา ต่อมาก็จะเป็นการ stylist การแต่งตัว การ represent ตัวเองกับสังคม รู้ว่าจะต้องแต่งตัวแบบไหน รู้จักกาลเทศะ รู้จักงานที่ไป บางงานก็ไม่ควรแต่งตัวโป๊เนาะ ผู้หญิงที่เขามีความเป็น elegance เนี่ย เขาก็จะรู้ว่าจะต้องแต่งตัวยังไง ข้อต่อมานี่ขาดไม่ได้เลยคือการมี manner manner ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือการมีมารยาท รู้จักพูด รู้จักว่าช่วงไหนที่ควรจะพูด ช่วงไหนควรแทรก ช่วงไหนไม่ควรแทรก มันรวมไปถึง manner ในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ แปลว่าพื้นฐานของการใช้ชีวิตน่ะ คนเรามันควรมี manner มันควรมีมารยาท ถ้าเราอยากจะอยู่กับสังคมเนาะ เว้นเสียแต่ว่าเราไปอยู่บนเขาอยู่ในที่เราไม่ต้องเจอคน ไม่ต้องเจอสังคมเลย อันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องแบบมี manner อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเรายังอยากอยู่ในสังคม ยังใช้ชีวิตอยู่กับสังคมเนี่ย เราเราก็ควรจะมี manner ควรจะมีมารยาท อย่างเช่นแค่การโทรศัพท์นะคะ ก็เป็น manner แล้ว ถ้าเกิดใครโทรศัพท์ติดต่อเราเกินสองครั้งแล้วเราไม่รับ อาจจะหมายความว่าคนที่เราโทรไปเนาะ เขาอาจจะแบบกำลังยุ่งอยู่ กำลังขับรถ หรือกำลังอยู่ในระหว่างประชุมอยู่ คนที่มี manner เขาจะโทรไปแค่สองครั้ง ครั้งแรกไม่รับ ครั้งสอง make sure เนาะ เอาให้แน่ใจว่าเขาเอ่อไม่ว่างจริงๆ แล้วก็แค่นั้น สำหรับคนที่ได้รับสาย คนเขาโทรมาสองครั้งอะแล้วไม่รับอะเราเองก็ควรจะโทรกลับ โทรไปถามว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า เผื่อบางทีมันอาจจะเป็นธุระที่สำคัญค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราพร้อมที่จะเป็น elegant woman พร้อมที่จะเป็นผู้หญิง classy แล้ว หนึ่งเลย ทุกคนที่ดูคลิปนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ พร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงคลิกมาดูคลิปวิดีโอนี้ สองเลย คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีสไตล์ เป็นคนที่ฉันอยากเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวดีขึ้น ฉันอยากเป็นผู้หญิงที่มีมารยาทดีขึ้น ฉันอยากเป็นผู้หญิงที่รับมือกับอะไรต่างๆ ในสังคมที่เอ่อมันเข้ามาสู่ตัวเราอะได้ดีขึ้น ทำไมบางคนถึงยังคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเป็น Classy woman หรือไม่เหมาะกับการเป็น elegant lady ข้อแรกเลยเขาอาจจะยังไม่มีความพอใจในรูปร่างของตัวเอง ซึ่ง elegant woman น่ะเป็นผู้หญิงที่มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพราะมันต้องฝึกเนาะ มันผ่านการฝึกฝน elegant woman จะรู้ว่าอะไรดีต่อเธอ ถ้าการรักษารูปร่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เพิ่มความมั่นใจ เธอจะทำมัน เธอจะไม่ปล่อยให้วันๆ จะต้องมานั่งคิดว่า โอ๊ย ตัวเองรูปร่างไม่ดีเลย แล้วก็มาแบบดึงอารมณ์ตัวเองให้ให้ต่ำลง เธอจะไม่ทำนิสัยนี้ อะไรที่เธอคิดว่าเธอเปลี่ยนแปลงได้ในทางที่ดี เธอจะเปลี่ยน ข้อต่อมาผู้หญิงคนนั้นมีความเป็น masculine สูง มีความเป็นผู้ชาย แพรเข้าใจว่าการที่เราเป็นผู้หญิงที่อยู่ในโหมดที่จะต้องไฟท์ให้ได้ชีวิตที่ต้องการอะมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่จะให้เรามาเป็นผู้หญิงที่แบบใส่เดรส ใช้เวลาในการทำเล็บ หรือว่าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการแต่งหน้าทำผมอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะเราจะต้องต่อสู้เพื่อให้ชีวิตมันอยู่รอดไปแต่ละวันแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ผิดค่ะ แต่ผู้หญิงที่มีความเป็น elegance หรือ classy จะสามารถหาเวลาแบ่งเวลา เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นได้เสมอ แบ่งเวลามาแต่งหน้ามา grooming ตัวเอง มาทำให้ตัวเองออกจากบ้านแล้วรู้สึกว่าวันนี้เราสวย ไม่ต้องไปหลบสายตาใครอะที่แบบวันนี้เออสภาพแบบไม่ไหวไม่พร้อมที่จะเจอใคร ข้อต่อมาเธอไม่มี elegance lady ในชีวิต หรือเธอไม่มี role model ที่เป็น elegance บางคนเขามีแม่ที่เป็น elegance woman เนาะ เป็นผู้หญิงที่ classy เขาเติบโตมากับผู้หญิงที่ มีความผู้หญิงชะมดชะม้อย มีความเรียบร้อยสวยงาม เขาก็มีตัวอย่างนั้นให้ดู ความเป็นจริงไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาแล้วจะมีตัวอย่างของการเป็น feminine หรือเป็น elegance ให้ดู อย่างแพรเองอะแม่แพรเขาไม่ได้มีความเป็นเอ่อ elegance หรือว่า classy เลย เพราะอะไร เพราะเขาต้องอยู่ในโหมดที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรน เขาอยู่ในโหมดที่มีลูกสองคนแล้วจะต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มีอาหารบนโต๊ะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกมีอนาคตที่ดี เพราะฉะนั้นแพรไม่ได้มีตัวอย่างในการที่แบบว่า จะต้องใส่เดรส จะต้องแต่งตัวหรือจะต้องทาเล็บ แม่แพรแทบจะไม่ทาเล็บเลยนะคะ แต่แม่แพรเป็นผู้หญิงที่ดีมาก เป็นผู้หญิงที่รักครอบครัวมากๆ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงที่เป็น elegant lady เขาไม่รักครอบครัว เขาจะแบบ take care แต่ตัวเองนะ แต่คือเขาแบ่งเวลา แพรก็มีตัวอย่าง role model ของแพรสองท่านที่เป็น role model ในเรื่องของ elegance แล้วก็ความเป็น feminine มาฝากกัน ท่านแรกคือเจ้าหญิงไดอาน่าสำหรับแพรเนี่ย เจ้าหญิงไดอาน่าคือยืนหนึ่งในเรื่องของความเป็น feminine ความเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกครั้งที่เจ้าหญิงไดอาน่าออกจากวังมาสู่สายตาประชาชนเนาะเราก็จะเห็นว่าท่านออกมาในในลุคที่คิดมาแล้ว dress code การแต่งตัว accessory makeup ต่างๆ คือสวยเป็น role model มาก แล้วก็มีความเป็นผู้หญิง มีความ feminine มีความ dress ทุกอย่างที่เขาใส่อะมีความเป็น feminine มีความเป็น stylish และสิ่งที่ทำให้เจ้าหญิงไดอาน่าเป็นที่รักคือ เจ้าหญิงไดอาน่าไม่อายที่จะโชว์ความเป็น weakness ของเขาออกมา vulnerable side มุมที่เป็นผู้หญิงอะมุมที่ร้องไห้ได้อ่อนแอได้ มุมที่ฉันเองก็เจ็บปวดนะ ฉันเองก็เป็นมนุษย์นะ ฉันเองก็ได้รับการทำร้ายเหมือนกัน ฉันเองก็ I'm just a human นะนี่คือสิ่งที่แพรชอบแล้วก็รักในตัวของเจ้าหญิงไดอาน่า ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แพรรู้สึกว่าเขามีความเป็น elegant woman มาก ๆ ก็คือ Audrey เขาเป็นผู้หญิงที่ elegance ไม่ว่าจะนอกจอหรือในจอ หรือจนกระทั่งเขาใช้ชีวิตจนเป็นคุณย่าจนเขาหมดอายุขัยเนี่ย ออเดรไม่เคย ไม่เคยที่จะออกจากการเป็น elegant woman เลยคำพูดน้ำเสียงทุกอย่างเนี่ย เป็น role model อะเนาะ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก นอกจากเธอจะเป็นผู้หญิงที่มีความเป็น feminine มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้ว เธอก็ยังแบบทำงานนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ independent มาก เป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเธอมาก เป็นนักแสดงชื่อดัง เรียกได้ว่าเป็น iconic ของฮอลลีวูด เป็นเจ้าหญิงของวงการฮอลลีวูดเลย